เรื่องที่พี่เรียวจะเล่าต่อไปนี้ฮะน้องครับ เป็นเรื่องของคน คนหนึ่งฮะ เป็นเรื่องของบุคคลที่ชอบ ทำบุญแล้วก็ไขว่คว้าหาสถานที่ปฏิบัติธรรมอยู่เนืองๆครับ เรื่องใส่บาตรหรือว่าเรื่องช่วยเหลือนะฮะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ย เขาคนนี้ไม่เคยขาดสายฮะ ขอให้บอกนะฮะเขาพร้อมที่จะทำบุญ จนกระทั่งวันหนึ่งนะฮะ เขาก็มีพระป่าเนี่ย ไปสิ้นสุดที่ถ้าจำไม่ผิดนะฮะถ้าจำไม่ผิดนี่จะไปอยู่ที่ศรีสะเกษแต่ผมจำไม่ได้ว่าอำเภออะไรนะฮะ ปรากฏว่า คุณลุงกับคุณป้าสองคนเนี่ยฮะ คุณลุงเนี่ย ผมเรียกสั้นๆว่าคุณลุงชมแล้วกัน ฮะ คุณลุงชมเนี่ยฮะลุงชมเนี่ยแกเป็นอะไรที่ ถึงไหนถึงการไปสองคนกับป้าน้องเนงน้องแกะน้องเกงน้องแกะนะฮะขับรถนะฮะเป็นรถเฟียสเก่าๆ แต่มันบุกได้ทั่วประเทศฮะ แกก็ขับตามไปครับ ครั้งนั้นเองเนี่ยจำได้เลยฮะว่า พวกเราเนี่ยไปรถบัสไปชิงฉับทัวร์ ส่วนคุณลุงนะลุงชมแกจะขับรถตามหลังไป พวกเราเนี่ยถึงที่ศรีสะเกษ ตอนเวลา ตี 5:30นะเกือบ 6 โมงแล้วนะเพราะว่างาน อีสานเนี่ยเวลา กฐินหรือพระป่าไปถึงเนี่ยเขาก็จะเริ่มกันเช้าๆนะโอ้ 7 โมง 8 โมงเอาละเริ่มแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอเราไปถึง ตี 5:30เนี่ยก็ เอาข้าวของทั้งหลายมาไว้ในโบสถ์ก่อนนะฮะ ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปนอน ที่ศาลา แต่ปัญหาคือลุงชมเนี่ยฮะ คนสำคัญของกลุ่ม ยังมาไม่ถึงฮะ พอยังมาไม่ถึงเนี่ยทุกคนเนี่ยรอลุงชมหมด ลุงชมมาถึงตอน 10 โมงเช้า ซึ่งยังอยู่ในเวลาฮะยังคือฉิวเฉียดมากจริงๆฮะ 10 โมงเช้าแกก็มาถึงวัด ทุกคนก็เลยถามว่าลุงทำไมมาช้าขนาดนี้บอกแล้วบอกให้มาด้วยกันทำไมเอาเฟียสขึ้นมา แกบอกว่ารถยางแตกฮะ รถยางแตกกลางทางแล้ว มันเปลี่ยวอะ คุณครับ ไอ้ระหว่างทางที่แยกจาก ช่วงโคราชเนี่ยแล้วก็ไปบุรีรัมย์นะฮะ ไปสุรินทร์และไปศรีไอ้ช่วงนี้มันเป็นทางตรง แล้วมันเป็น เรียกว่าเป็น100 กิโลอะนะฮะ ระหว่าง100 กิโลเนี่ยฮะ เปลี่ยวนะ แกบอกว่า พอยางแตกปุ๊บตรงเนี้ย แกจำผมก็จำสถานที่ไม่ได้แกบอก พอยางมันแตกปุ๊บเนี่ย แกก็เลยบอกว่า จะเปลี่ยนยาง ก็ คนเดียวไงมันก็ไม่ไหวก็ล้อจะโบกรถ มันก็ไม่มี อีที่มีมันก็ไม่จอด นะ บังเอิญว่า แกโบกอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็มี รถ10ล้อ ต้องบอกก่อนว่า10ล้อ พอจอดเสร็จปุ๊บเนี่ย ไอ้เด็กที่อยู่ข้างๆคน10ล้อก็โดดลงปุ๊บก็วิ่งมาบอก มีอะไรให้ช่วยครับ ลุง บอก อ๋อพอดีเนี่ย ยางมันแตก ช่วยหน่อย ลุงอยากให้ช่วยเปลี่ยนหน่อยลุงเองก็ไม่ไหว ก็ป้าอีกคนหนึ่งป้าก็นั่งอยู่ในรถ ปรากฏว่า ลุงแกก็ เอาล้อออกมาวางปุ๊บ อุปกรณ์ไม่มีฮะ พออุปกรณ์ไม่มีเอาจะทำยังไง10ล้อก็เลยบอกว่า เนี่ย เอางี้ไหม ลุงนั่งรถผมไปข้างหน้าเนี่ยมันมีปั๊มอยู่ แต่ก็หลายโลอยู่เหมือนกันประมาณ5โล 5-6 โล นะฮะติดรถผมไปตรงนั้น แล้วเดี๋ยวลุงก็ให้เขาเนี่ยมาช่วยเปลี่ยนให้ก็น่าจะได้อยู่แต่ถ้าเขาไม่มาไปยืมเครื่องมือเดี๋ยวผมก็จะมาเปลี่ยนให้ลุง ก็ ลุงบอกว่าเอางี้ไหม ช่วยไปบอกหน่อยแต่ว่าจิตใจในใจลุงเนี่ย ในใจลุงชมแกก็ไม่ไว้ใจคนอื่นไง เอ๊ะจะไปเอาแล้วมันไม่ใช่รถ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันพูดจริงไม่จริง ลุงแกก็ขอไปด้วยแล้วก็เลยบอกป้าอยู่ได้ไหม ป้าแกก็บอกว่าอยู่ได้ ปรากฏว่าอย่างนี้ฮะ ลุงชมเนี่ย แกก็ ไปกับ10ล้อฮะ ไปเลย ไปเสร็จปุ๊บ ในขณะที่ลุงชมไม่อยู่ คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ คุณป้าฮะ คุณป้าชื่อปรุง ผมเรียกจริงๆแล้วเรียกยายปรุง ป้าปรุงเนี่ย แกก็เดินทางมาทั้งวัน แล้วก็ผสมกับตัวเองก็มีอาการของไข้เล็กน้อยฮะ ก็เผลอหลับไปนะฮะ แกบอกว่าสักพักหนึ่ง เหมือนมีคนมาเขย่ารถ แต่แกไม่ตื่นนะตื่นไม่ได้ มันเหมือนกับมีอะไรสักอย่างนึง มาเหมือนว่า ให้หลับอยู่อย่างนั้นคือเปิดตาได้มันก็เปิดมาได้นิดนึงจ้ะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าแกบอกว่า ป้าปรุงแกบอกแกพยายามจะลืมตาแต่ก็มันก็ลืมเห็นแบบสายตาตี่มากหลี่มากอะนะฮะ แกก็ไม่รู้สาเหตุเพราะอะไรแต่ที่แน่ๆแกบอกว่า แกเห็นคนฮะ แกเห็นคนกลุ่มหนึ่ง ประมาณได้เลยว่าแกเห็นประมาณ 4-5 คนฮะน้องครับ คุณผู้ฟังครับ คนกลุ่มนี้มายืน อยู่ด้านหน้ารถนะฮะ ทั้ง 4-5 คนเนี่ยเดินดู ทางหน้ารถ ซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาที ดูเหมือนจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แกก็เอ๊ะจะทำยังไงดี กลัวก็กลัว ลืมไปว่าเราแค่ผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งที่อยู่ในรถนะฮะแล้วเป็นรถเฟียตรุ่นเก่าอะน้อง คิดดูแล้วกันเงินมีไหมเงินน่ะเงินทำบุญนะฮะเงินพระป่าเนี่ยยังอยู่ ใน กระเป๋าด้วยซ้ำแกก็นึกในใจเฮ้ยอย่าขอเป็นพวกโจรเลยนะขอให้ อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกันแต่แกก็ลืมตาไม่ได้อะ แกบอกว่าหนึ่งในกลุ่มนั้นนะฮะ 4-5 คนนะ เดินเฉียดมาเฉียดประตู รถเฟียสปุ๊บ แกตกใจมากครับ เพราะภาพที่เห็นเนี่ย ไม่ใช่คนฮะ แกบอกเลยไม่ใช่คน เป็นร่างร่างหนึ่งที่มีความซีดมากที่สุดเท่าที่แกเคยเห็น ถ้าเป็นคนถือว่า มันซีดมากอะ หน้าไม่มีเลือดแล้วเดินผ่านไป พร้อมกลิ่นเลยนะ แล้วสักพักหนึ่งรถก็ถูกโยกนะครับ ไอ้ในขณะที่รถถูกโยกเนี่ยแกก็ นั่งแผ่เมตตา ด้วยอานิสงส์ที่จะทำบุญนี้ก็ขอแผ่เมตตาให้กับ เจ้ากรรมนายเวรที่มานะมาหลอกมาหลอนตรงนี้นะครับขอให้ไปสู่สุคติ นะขอได้รับอานิสงส์อันนี้ คือเหมือนกับว่า สิ่งที่ แกอธิษฐานอยู่เนี่ยที่ป้าปรุงแกอธิษฐานอยู่มันไม่ได้ตอบสนองนะน้อง เพราะรถเนี่ยปรากฏว่ามันทรุดหน้าไง ฟึ่ม มันทรุดตรงที่แผลเก่าเลยอะแผลที่ยางแตกพอฟึ่มแล้วรถมันเอียงไง แกก็บอกคราวนี้เห็นหมดเลย3ตนที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยชัดเจนมากเป็นผู้หญิงล้วนๆฮะ แล้วหน้าตาเนี่ย แกบอกเลยว่าหน้านิ่งๆแต่แฝงความดุอะคือตาคมมาก แล้วจ้องแบบจ้องเขม็งเลยแกก็เหมือนกับหลับอะเหมือนจะหลับ แล้วพยายามลืมตาก็ไม่ได้แล้วก็นั่งนึกในใจคืออธิษฐานจิตเอาอะนะครับในเรื่องของการ เหมือนกับ จะแผ่เมตตาปรากฏว่าผ่านไปพอสมควรเลยทีเดียวฮะอยู่ๆรถมันก็ตั้งขึ้นเหมือนเดิมฮะมันก็กึ้ม ขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วสี่ตนเนี่ย 4-5 ตนเนี่ยก็มายืนอยู่ตรงหน้า แล้วป้าแกบอกเลยว่าสิ่งที่ชัดเจนมากคือเรื่องนี้ต้องบอกว่าป้าแกพูด กลางงานเลยนะฮะแกเล่าออกไมโครโฟน นะฮะกลางศาลาการประเรียนเลยนะครับว่า ทั้ง5ตนเนี่ยเอาหน้ามาทาบตรงกระจกด้านหน้าแกบอกเห็นชัดหมดเลยฮะนะครับชาย1หญิง4คุณผู้ฟังครับหลังจากนั้น แกก็พยายามแบบอย่าหลอกหลอนเลยอย่าหลอกหลอนเลยป้ากลัวแล้วป้ากลัวแล้วด้วยอานิสงส์ตรงนี้ที่ป้าจะทำบุญอยู่เนี่ยก็ขอให้ เหล่าภูตผีทุกตนเนี่ยขอให้ได้รับ อานิสงส์นี้ไปด้วยครูฟังเชื่อไหมว่าพอสิ้นคำอธิษฐานปุ๊บฮะ อีรถ10 ล้อวิ่งมา ฟึ่มจอด ลุงชมเดินลงมาพอดีฮะ ลุงชมเดินมาพร้อมกับ ช่างที่ปั๊มแล้วก็10 ล้ออีก2คน รวมเป็น4คนพอมายืนเสร็จปุ๊บแกก็งง ในขณะที่ลุงมาสัมผัสรถปุ๊บป้าสามารถลุกขึ้นนั่งได้แล้วฮะ ตาเตอสว่างแต่สิ่งที่ผิดไปกับป้าคือทรงผมป้าเท่านั้นเอง นะฮะลุงแกก็บอกอ้าวป้าใครมาช่วยเราเปลี่ยนล้อเนี่ยคือลุงแกยังไม่ได้เปลี่ยนลูกล้อเลยนะครับแล้วล้อเนี่ยถูกเก็บไว้เรียบร้อยอยู่ที่ คือไอ้เฟียสเนี่ยลูกล้อมันอยู่อะไรล่ะเขาเรียกใต้ท้องรถนะฮะก็ปรากฏว่า ลูกล้อนี่อยู่ใต้ท้องรถเรียบร้อยแล้วงงมากลุงบอกเอ้าตกลงยังไงเนี่ยมีคนมาเปลี่ยนให้เหรอป้าบอกไม่ใช่คนฉันว่าไม่ใช่คน บอก แกขึ้นรถก่อนเลยค่ะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเรื่องของเรื่องเนี่ยฮะคุณผู้ฟังครับ10 ล้อเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าไอ้เส้นเนี้ยที่วิ่งผ่านไปผ่านมาเนี่ยคนมันตายโหงเยอะนะครับเพราะเดี๋ยวโดนรถชนบ้างรถมอไซค์คว่ำบ้างนะฮะเหมือนกับที่เชียงใหม่อ่ะเหมือนกันเวลาจะออกจากถนนเนี่ยฮะแปลกเวลาเขาจะเลี้ยวรถเขาจะไม่ดูฝั่งขวาก่อนแต่เขาจะดูอีฝั่งตรงข้ามก่อนนะฮะหลายเจ้านักศึกษาเนี่ยเป็นบ่อยมากนะฮะผมก็ไม่รู้เป็นโรคอะไรทำไมไม่ดูขวาก่อนคือในสิ่งที่เราจะออกเนี่ยเอาด้านใกล้ก่อนแล้วด้านไกลค่อยดูอีกทีนึง นะอย่างน้อยด้านใกล้ยังไม่มาเนี่ยออกไปครึ่งทางได้แล้วแล้วค่อยไปดูด้านไกลไอ้นี่ดูไกลก่อนเลยแล้วใกล้ไม่ดู นั่นแหละมันถึงพิการกันเยอะ นะฮะเพราะว่าความประมาทอย่าประมาทเด็ดขาด อันนี้นี่เองเนี่ยฮะ10 ล้อก็เลยอธิบายให้ฟังว่าเส้นนี้มันเป็นงี้เยอะ นะฮะแต่กรณีของป้าเนี่ยไม่เคยเจอ ไอเด็กปั๊มเนี่ยยิ่งงงเลยนะฮะแต่ก็ขอติดรถป้าไปลง ตรงปั๊มป้าแกก็ระหว่างทางแกก็เล่าเรื่องนี้ให้ลุงฟัง ว่าเนี่ยอยู่ๆฉันก็หลับ แล้วก็พยายามจะเนี่ยลืมตาขึ้น แต่มันขึ้นไม่ได้ แล้วก็เห็นเนี่ยร่าง 4-5 ร่างเนี่ยมาเดินป้วนเปี้ยนหน้ารถแล้วกลิ่นแรงมากเขาบอก นั่นนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้น นะฮะที่ ป้าปรุง แกเล่าให้ฟังว่า เหมือนกับคือคนที่มีศีลคนที่มีบุญ นะคือคนที่พร้อมไปด้วยกุศลเนี่ยฮะ เขาถึงได้บอกว่าคนดีผีคุ้มนี่แหละฮะ นี่คือเคสตัวอย่างนะครับว่าเอ๊ะทำไม มันถึงเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับ ลุงชมแล้วก็ป้าปรุงแค่คู่นี้นะ ยังมีอีกหลายคู่ครับแต่ยังไม่ใช่วันนี้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเอ้าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พี่เรียผิดพลาดพลั้งไปต้องขออโหสิกรรมมาณที่นี้นะครับไม่ได้ตั้งใจหรือมีเจตนานะครับ